มองอะไร คนอะไร มองไปทำไมยิ้มมาเมื่อมองสองตาแปลกหน้ายังมาทำเป็นทำตะลึง มองละลานรำคาญมองนานเหลือเกินเมื่อมองฉันเมินด้วยเขินสถานมันเกออย่ามองเกี่ยวอย่าจ้องแห่งเดียวแล้วเส เธอจ้องอย่างนี้ฉันได้เต็มที่มองดีๆสิเออเอ๊ะมองแล้วยังหลิว เลิกคิ้วทำเมอ จ้องมองตาค้างนั่งเผลออาปากทำไมเออฉันเงอมองอะไร มองอะไร คนอะไร มองไปทำไมยิ้มมาเมื่อมองสองตาแปลกหน้ายังมาทำเป็น
ทำตะลึงมองละลายรำคาญมองนานเหลือเกินเมื่อมองฉันเมินด้วยเธอฉันมาเกินอย่ามองเที่ยว อย่าจ้องแห่งเดียวนะสิ เธอจ้องอย่างนี้ฉันอายเต็มที่มองดีๆสิเออเอ๊ะมองแล้วตามเลียวเลิกคิ้วตามเมอจ้องมองตาข้างนั่งเผลออ้าปากก็ไม่เออจะเงอมองอะไร
เชิญค่ะเชิญตรงกลางเวทีเลยค่ะเป็นไงคะพี่แหวนเป็นยังไงล่ะทางนี้พี่หนูอยู่นี่
สวัสดีค่ะ
งงเลยเป็นยังไงพี่หันมาเลยช็อกเลย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
นี่คือ สวัสดีค่ะคุณป้าศรีสุดารัชตะวันที่เราพูดถึงที่พี่แหวนพูดถึงว่าไม่เคยพบเลย
ไม่เคย
แต่ว่าเคยได้ยินเสียง
อืม
ไม่เคยเห็นตัวกันเลย
ไม่เคยเห็นตัวกันเลย
แต่ว่าตอนนี้มาเจอกันแล้วคุณป้าขาพี่แหวนร้องเพลงเป็นไงบ้างคะเพลงของคุณป้า
ดีค่ะคือเพลงนี้เป็นเพลงสนุกแล้วก็สดชื่นหนูแหวนเขาก็ร้องได้สนุกดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เป็นล็อกเอามา
เป็นไงพี่เจอเจอแล้วเต็มที่
ป้าก็ยังเสียงไม่ตกเลยนะคะเสียงแบบ
เสียงเนื้อเสียงอุ้ยแหลมแหลมเนื้อเพราะ
ขอแบบฟังอีกทีเมื่อกี้แบบตกใจอ่ะ
ขออีกทีขออีกที
ขออีกทีได้ไหมขอตรงหมายถึงว่าขึ้นร้องให้นิดได้ไหมคะ
มองอะไร คนอะไร มองมองไปทำไมยิ้มมา เมื่อมองสองตา แปลกหนายังมาทำเปิ่นทำตะลึงมองละลานบรำคาญมองนานเหลือเกินเมื่อมองฉันเมินด้วยเขินสะท้านมันเกิน
เสียงดีมาก
นี่เสียงเห็นไหม
วันนี้เราเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่คุณป้าศรีสุดามา
ดีใจมากเลยค่ะ
เซอร์ไพรส์พี่แหวนนี่เจอเลยพี่แหวนครับ
แน่นอนครับ